สวัสดีครับบังโนเนมกับหนึ่งคอนเทนต์ที่นำมาฝากกันครับ ช่วงนี้ Work from Home เป็นที่รู้และประจักษ์กันดีครับว่าพิษภัยเศรษฐกิจและโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดคือโควิดเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ดูทีท่าว่าจะไม่ลดน้อยถอยลงเลย ที่ผมทำคอนเทนต์นี้อยู่ประมาณเดือนมิถุนายนต้นเดือนนะครับ ประมาณวันที่ 3 วันนี้ก็มีการติดเกินจำนวน 5,000 คนนะแล้วก็สามารถรักษาให้หายได้ 2,000 กว่า มีตายประมาณ 50 คนนะปัญหาของเราคือเราจะทำอย่างไรให้เราต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วย ก็ว่างมากครับนั่งดูท่องอินเทอร์เน็ตอยู่สักพักหนึ่งพอดีไปเห็นเรือไททานิกที่ล่มฉุดคิดขึ้นมาอยากทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องพาดพิงนะครับให้เห็นบอกจะว่าไปประเทศไทยตอนนี้ก็คล้ายเรือไททานิกนะครับหนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกเปรียบเทียบนะครับคือถ้าเรือไททานิกเป็นประเทศไทยนะเราได้โดยสารไปกับเรืออยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ซึ่งมัดเรือมันใหญ่มากไงคนในประเทศเราก็เหมือนกันนะประเทศนี้ใหญ่มากไงเวลามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้วมันก็ควบคุมไม่อยู่ตกอกตกใจกันนะกระโดดหนีตายกันหรือแย่งกันเพื่อจะเอาชีวิตให้รอดนะในหนังเนี่ยก็แล้วเรามาเปรียบเทียบกับชีวิตเราจะเห็นได้เลยฮะว่ามันไม่ต่างกันมากเลยฮะในยุคนี้นะเรามองดูสภาพเศรษฐกิจสงครามเศรษฐกิจกับสงครามไวรัสที่เกิดปัญหากับเราณปัจจุบันทำให้เราจะต้อง New Normal เปลี่ยนแปลงตัวเองฉุดคิดถ้าเกิดเราอยู่ในช่วงเวลานั้นบนเรือไททานิกเราจะต้องทำอย่างไรให้มีชีวิตอยู่ให้รอดได้เช่นเดียวกับพระเอกกับนางเอกของเรื่องนะครับได้พยายามเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดให้ได้ทั้งๆมีความเสี่ยงในหลายฉากหลายๆตอนนะก็เหมือนกับเราแล้วครับว่าเราก็มีความเสี่ยงในทุกวันนี้นะครับก้าวเดินออกจากบ้านก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดกับดักของโลกกับพิษเศรษฐกิจดังนั้นเราต้องใช้สมองคิดนะอย่างเดียวจะว่าไปการใช้สมองคิดอยู่เหนือความคิดเราลองจินตนาการดูก็สนุกดีนะดูหนังเรื่องนี้ไปก็จินตนาการไปว่าเราจะต่อสู้กับโลกกับพิษเศรษฐกิจยังไงทำให้เราเรียกต้องขวนขวายต้องเปลี่ยนแผนปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดว่าเราจะคิดว่าเราวันนี้เราจะทำอย่างนี้แล้วพอลงมือทำมันไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยแล้วเรายังฝืนทำมันก็ทำไม่ได้มันก็ต้องพยายามจะต้องหาวิธีเพื่อจะได้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ก่อให้เกิดผลสำเร็จมันให้ได้ครับก็ตอนนี้เราต้องเผชิญกับปัญหาโรคร้ายเนี่ยตามความรู้สึกนะครับติดตามข่าวสารเนี่ยซึ่งเหมือนจะทำให้เรากลัวแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันสอนให้รู้มากกว่าที่เราจะต้องปรับตัว New Normal เนี่ยอยู่กับโลกนี้เพราะอย่างไรเราเชื่อนะครับในความคิดของผมเนี่ยโลกนี้จะอยู่เราไปตลอดเราเนี่ยแหละจะต้องควบคุม รู้จักมันและสามารถอยู่กับมันให้ได้ ถ้าเรามีความเข้าใจเรามีความรู้จริงเกี่ยวกับโรคเนี่ยนะผมเชื่อฮะเราจะรอดเรารู้จักป้องกันเราไม่เข้าไปหาจุดเสี่ยงนะและที่สำคัญอยากให้ภาครัฐเนี่ยครับจัดหรือแก้ไขปัญหาเรื่องยาให้ทั่วถึงซึ่งผมก็เชื่อเขาก็ดำเนินการกันอยู่นะเพียงแต่ว่ามันช้ามากที่จะเข้าถึงยาได้ง่ายสำหรับคนที่ป่วยเหมือนอธิบายเหมือนอยากบอกกล่าวใจจริงเนี่ยถ้าซื้อได้ในเซเว่นนะผมอยากให้มีขายในเซเว่นเลยอยากขายยาเภสัชทั่วไปก็ได้มันสะดวกการฉีดวัคซีนเนี่ยเอาไว้ทีหลังก็ได้ฮะเพราะอยากได้วัคซีนดีๆหรือวัคซีนทางเลือกเนี่ยเราขอเป็นคนท้ายๆแล้วกันนะขอให้เขาฉีดกันไปก่อนแต่ที่สำคัญควรจะมียาก่อนนะและเราต้องมีความรู้เพื่ออยู่กับมันให้ได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงนันทพรเล็กพิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการรับประทานยาฟาวิพิราเวียค่ะ ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสโควิด -19 ค่ะ สำหรับขนาดยานะคะ ในผู้ใหญ่ค่ะในวันแรกค่ะ ทุกท่านจะรับประทานยาครั้งละ 9 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงนะคะ และหลังจากนั้นจะรับประทานยาเหลือครั้งละ 4 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงค่ะ สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า 90 กิโลกรัมนะคะ ขนาดยาจะสูงขึ้นค่ะ โดยในวันแรกค่ะ จะรับประทานยาครั้งละ 12 เม็ดทุก 12 ชั่วโมงค่ะ และหลังจากนั้นเหลือครั้งละ 5 เม็ดทุก 12 ชั่วโมง ในผู้ป่วยเด็กนะคะ จะมีการคำนวณขนาดยาอีกครั้งหนึ่งตามน้ำหนักเด็กค่ะ ระยะเวลาในการรักษาค่ะอยู่ที่ 5-10 วันนะคะ ทางนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคค่ะ และการตอบสนองในการรักษาของผู้ป่วยแต่ละราย หลังจากที่ได้รับยาฟาวิพิราเวียแล้วนะคะ ก่อนรับประทานยานะคะ กรุณาอ่านรายละเอียดบนฉลากยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยจะมีเลขที่ 1-10 ค่ะสำหรับผู้ที่รับประทานยา 5 วัน และ 1-20 สำหรับผู้ที่รับประทานยาทั้งหมด 10 วันค่ะ โดยเลขดังกล่าวนะคะจะระบุค่ะที่ซองมุมบนขวานะคะ และหน้าซองค่ะ เพื่อลำดับการรับประทานยานะคะ ในแต่ละวันและแต่ละมื้อค่ะ ดังนั้นก่อนรับประทานยานะคะ รบกวนอ่านให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลายท่านคงสงสัยนะคะ หลังจากรับประทานยาแล้วนะคะ ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างค่ะ ผลข้างเคียงของยาฟาวิพิราเวียนะคะ ส่วนมากจะเกี่ยวกับทางเดินอาหารค่ะ เช่นอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือว่าท้องเสียเป็นต้นนะคะ แต่ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะคะ หากท่านมีอาการดังกล่าวสามารถแจ้งคุณหมอได้เลยค่ะ เพื่อรับประทานยารักษาตามอาการ ทั้งนี้นะคะ หากท่านสงสัยเรื่องการรับประทานยาฟาวิพิราเวียหรือว่าอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะคะ ท่านสามารถสอบถามบุคลากรทางการแพทย์ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนะคะ คุณพยาบาลหรือเภสัชกร ที่ดูแลท่านณโรงพยาบาลหรือ hospital ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ในส่วนของเศรษฐกิจซึ่งทุกคนนะทุกวันนี้ต้องดิ้นรนขวนขวายสู้กันแบบสุดๆนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีจริงฮะย้อนกลับไปเมื่อปี 40 เนี่ยที่ว่าฟองสบู่แตกนะส่วนใหญ่เลยมันเป็นพวกสถาบันการเงินนะที่เขาล่มสลายนะแต่ชนชั้นล่างหรือชนเนี่ยชนคนจนเราเนี่ยแหละครับก็ยังไม่ได้รับผลกระทบมากเท่ากันยุคปัจจุบันนี่นะเพราะยุคปัจจุบันเนี่ยค้าขายกันลำบากมากมันเป็นสิ่งที่บอกกันตามตรงเลยครับว่ายากเย็นมากกว่ายุคปี 40 นะผมในฐานะที่เกิดมาในเจนเบบี้บูมเมอร์เนี่ยเข้าใจเลยครับว่ายุคนี้หนักหนาสาหัสมากครับต้องอดทนมากกว่าและพยายามมากยิ่งขึ้นไปเพื่อให้สามารถอยู่ให้ได้ครับดังนั้นเราต้องพยายามหาความรู้ใส่ตัวในสิ่งที่เราควรจะลงมือกระทำเพื่อให้ก่อให้เกิดรายได้นะสิ่งอะไรที่เข้ามาสามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติหรือความคิดเราได้เนี่ยนำไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยเราขวนขวายอยู่แล้วครับต้องพยายามหามานะดังนั้นเขาบอกว่าความรู้เนี่ยมันจะต้องมาอันดับ2จินตนาการมาอันดับ1แต่การจินตนาการเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนทั่วไปนะมันต้องเป็นสิ่งที่เขาเรียกเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอนนะความเป็นจริงไปได้เนี่ยความรู้มาเสริมนะแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะผ่านพ้นวิกฤตที่มันเลวร้ายที่สุดในยุคนี้ไปได้